สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะ วันนี้ ลูกค้าอยากให้รีวิวคันนี้ค่ะ เดก้า อีซูซุเดก้า ร้อยเก้าห้า คัสซีนอก ลูกค้าเรียกร้องให้รีวิวให้ดูค่ะ ก็จัดให้ค่ะ ตัวนี้เป็นเดก้า เครื่องร้อยเก้าห้า คัสซีนอกนะคะ ลูกค้าจองแล้วแหละ ค่ะ มารีวิวให้ชมกัน สีเขียวมะนาวนะคะ ตัวนี้ ค่ะ กันชนหล่อมากคันนี้ สีเขียวมะนาวนะคะ สีกำลังฮิตเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวพามาชมข้างในกัน ตัวนี้นะคะ แต่ภายในยังไม่ได้ลงแว็กนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้บอกวันมารับรถ ก็จะได้ลงแว็กอีกรอบหนึ่ง ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ภายใน ก็เรียบร้อยดีค่ะ เหลือลงแว็กอย่างเดียวนะคะ ภายใน เนี่ยค่ะ สีเขียวมะนาว คัสซีเป็นคัสซีนอกนะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีนอก คัสซีนอกนะคะ กระทะก็เป็นกระทะชุบเลดนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ สีแจ่มมาก สวยงามค่ะ กระบะคันนี้ความยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบนะคะ ตามนี้เลยค่ะ สวย ตัวฝาครอบน็อตตัวนี้นะคะ เนี่ยฝาครอบน็อตล้อตัวเนี้ยเรายังไม่ได้ใส่นะคะ อีซูซุเดก้าค่ะ รอรอลูกค้ารออ่าเป็นเป็นเดินเรื่องกับธกสไว้ เงินธกสยังไม่ออกอะคะคันเนี้ย รอลูกค้ามารับอยู่